สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเสาร์วันพุธที่19นะครับมกราคม2564นะครับตอนนี้วันนี้ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม พี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากให้ได้งัวนะครับแบบเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับน้ำนมดีนะครับแล้วก็กินอาหารดีขึ้นนะครับผมขาย CK Ford Mix ครับกินในทุกช่วงไว้ครับ390 บาทพร้อมส่งกินมันไปทางครับสนใจขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ครับเบอร์ 081 354 7077พี่น้องครับ
อาหารวัวตานายฮ้อย กินดี โตไว กำไรงาม เร่งเม็ดสีแดงจนแสบตา สนใจโทร 0857441016 ค่ะ
พี่น้องครับวันนี้คือบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับวันนี้คือประมาณ ตอนเกือบ7 โมงครับพี่น้องครับถือว่าคนหลายงัวหลายครับนี่ตลาดนัดคือ ผมขออนุญาตยางเบิ้งงัวนะครับก่อนนะครับวันนี้ตัวแรกนะครับ เอาโทษนะครับพ่อ เอา มือนี้มาตัวก็พ่อมือนี้
ตัวนี้มาแม่ลูกครับ
แม่ลูกตัวนี้ลูกตัวใดพ่องัวตัวนี้
แม่นครับ ลูกซีไว้ครับ
ลูกซีไว้จักปีแล้วพ่อจักเดือนแล้ว
ได้6 เดือน6 เดือนต้นๆครับ
6 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้นะครับพ่อเนาะเนื้อหนังดีครับนะครับตัวนี้นะ6 เดือนต้นๆครับเห็นเขาแล้วนะพ่อเนาะ
เพชรแล้วครับเพชรแล้ว
ตัวนี้นะครับแม่เขาได้รู้ตัวแล้วพ่อ
แม่ลูกตัวเดียวนี่ครับตัวสองค่าทองแต่ว่าตัวสองนี่ผมไม่ทันได้ผสมมันได้ขึ้นรอบนึงแล้วรอบสองผมรอรอบสองจังจะผสม
ผสมตัว อ๋อรอรอบสองที่ผสมนะพ่อเนาะ
แม่นครับมันกำลังขึ้นพอดีครบรอบพอดี
เพราะแต่ว่ามันเป็นแม่ลูกตัวแรกกันนะพ่อเนาะ
ครับลูกตัวแรก
แต่ว่าลูกเขาถือว่าเนื้อหนังดีนะพ่อเนาะแข้งขาดีครับพี่น้องครับโบดพร้อมนะครับ
ครับ
เอานะครับ จะบาทละพ่อครบนี่
ห้องไว้22ครับ
22
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้นะครับตอนนี้คนท้องไว้220,000 บาทครับ ราคานี่สามารถต่อรองได้ครับคนมีคนมาต่ออยู่นะครับตัวนี้220,000นะพ่อ
ครับ
มันนี่มาโคมเดียวนะพ่อเนาะ
ครบเดียวครับ
มันนี่มาโคมเดียวเอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
089
089
943
943
5892
5892พ่อยังครับ
พ่อนาคครับ
มีคนไม่จะบาทแล้วพ่อ
มันก็อายุ17ครับ
17นะพ่อเนาะเสียเท่าไรแล้วพี่นี่
ครับ กัน <laughs> มีมัง
ในใจ มีมังอยู่นะพ่อเนาะนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เอานะครับขออนุญาตนะครับเอ้ยมาตัวข้างบนนี่
ตัวเดียวครับผม
ตัวนะครับ
ครับ
ตัวเดียว
ครับผม
ตัวนี้ไป
ครับผม แม่ท้อง4 เดือนครับ
แม่ทอง4 เดือนนะครับ
เคฟ31ครับ
ผสมเค31ตัวทองเลี้ยงครับตัวนี้
ตรวจแล้วครับผม
ตัวทองแล้วนะครับเนาะ นะครับตัวนี้ตัวทองแล้วนะครับ จะบาทได้
89ครับ
เอาไม้ไก่ป่านครับ89เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อนะครับไอ้
083ครับ
083
634
634
6765ครับ
66อันนี้เหรอครับ
6765ครับ
6765ไอ้ครับไอ้
ตุงครับ
ฮะ
ตุงครับ
โอเคบอกควรแล้วครับไอ้นะครับ
สิบ่ซื้อตัวใหญ่เลย เท่าไหร่หรอ พอแสนแล้ว
อ่ะมันกำลังต่ออยู่พี่น้องครับประมาณนั้นนะครับ เอามาตัวครับวันนี้พ่อของพ่อเองครับคมนี่
ของผมครับ
เอามาตัวไอ้
มาสามตัวครับ
สามตัวเนาะนะครับมีตัวใดเนี่ย
ครับผม พ่นลูกมัน นั่นลูกมันนี่แม่ใหญ่นี่
อันใด อันนี้แม่ใหญ่
ครับผม
ตัวนี้ วันนี้มัน
แม่ลูกแม่ลูกนั่นลูกมันน่ะ
ตัว
ตัวไส้เมานี่
มันก็มีเมาหกตัวเดียวตัวใดตัวนี้เตี่ย
นี่แหละครับตัวนี้
คือตัวหุ่น
ตัวนี้ครับนี่
ลูกตัวใดพ่อเขา
ลูกหุ่นตั้น999ครับ มาพี่
ลูกฮุตตัน999
ครับ
แต่เดือนอะไรงวดตัวนี้
ได้9 เดือนครับ
9 เดือน
ครับผม
ลูกเดือนตัวนี้ลูกฮุตตันเนาะไอ้ขายแยกหรือขายคูนี่ครับ
ขายคู่ครับอยากที่60,000แม่ลูก
แม่ลูกคู่นี้เขาไว้160,000 บาทได้เนาะ
ครับผม
คนทองไว้
แม่ท้อง6
หนึ่ง
เดือน
ทองตัวได้
ท้อง KF31 ประกันท้อง
วันนี้ทอง KF31 กันทองได้เนาะ
ครับผม6 เดือน
6 เดือน
นั่นก็ลูกสาวตัวพี่มัน
ครับ อันนี้คือราคา2ตัวนะครับเป็นวะ
ครับผมสองตัวนี่
มันนี่ตัวนี้ได้
ตัวนั้นยาว77,000
ตัวนี้ห้องไว้77,000 บาท
ครับผมลูก SK433 ตัวนั้น
ตัวนี้ดู HK433
ครับผม
จักปีไรของตัวนี้
ประมาณสี่ส้น2 ปีนี่ละ
ประมาณ2 ปีได้เนาะครับเพิ่นว่าประมาณ2 ปี
ครับ มันว่าปีละลูกนะ
นะครับ โอเค
ครับผม อยาก77ครับ ครับผมต่อได้คุยได้
เอาไอ้มีเบอร์ติดต่อไป
นี่ครับ
เบอร์ยังเนาะครับ
061
061
053
053
4374
4374
ครับผม
ไอ้ยังครับ
ห้อยต้องพนมไพรครับ
ห้อยต่องพนมไพรนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับไอ้นะครับ
ครับผม
ของผู้เล่นนะครับตัวนี้เนี่ยของมาเนาะ
น่าจะบ่อยู่ไอ้แม่ลูกไอ้
ของไอ้บ้านครับตัวนี้
แม่นครับ
โทษนะครับ
ครับครับ
เอามาตัวครับมันนี่
นี่ครับเอามาคู่โค้มเดียวเหรอครับ
มันได้รู้ตัวอะไรวะตัวนี้
อันนี้ครับ
มันได้รู้ตัวแล้ว
ลูกแรกครับ
ลูกตัวแรกนะครับ
ครับ
ตัวนี้ ลูกตัวไหนครับพ่อเขาตัวนี้
ซีไว้ครับ
จักเดือนอะไรวะตัวนี้
5 เดือนกว่าครับ
ตัวนี้หาเดือนกลัวเนาะ แม่เขาทองว่างมันไว้
ท้องว่างครับท้องว่าง
แม่เขาทองว่างครับตัวนี้ครับ เอานะครับ
ดัก
จะบายคมนี่
เปิด11,500ครับ
11,500คือ
115,000
115,000 บาท นะครับ เปิดห้องไว้115,000 บาทครับตัวนี้คือแม่ลูกตัวแม่นะครับ ลูกตัวแรกครับ เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
061
061
667
667
9720
9720ไอเซียงครับไอ
อันนี้ครับ
ซื้อยังครับ
ซื้อดิวครับ
ไอเดียวนะครับเนาะขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ไอ้งวดตัวนี้บาทครับ
ได้120,000ครับ
120,000
120,000
ไม่ได้ลูกตัวกับแม่นี่
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวนะครับเนาะ
อ๋อลูก
120,000 บาทอันนี้ลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ครับ
คอเขาตัวอะไรครับงวดตัวนี้
สติงเล่ครับ
สติงเล่ คนห้องไว้สติงเล่นะครับลูกสติงเล่นะครับ เอาลูกสติงเล่นะครับ ห้องไว้120,000 บาทนะครับพ่อเนาะ
ครับ
เอามาจะโค้มมือนี่
เอามาคมเดียวครับ
โค้มเดียวนะครับตัวนี้120,000 บาทเอาเขาเบอร์ติดต่อนะครับพ่อ
091
091
037
037
7176
7176พ่อเสียงครับพ่อ
ไอ้พ่อรัฐ
พ่อรัดนะครับเนาะเอา
อำเภอว่าปีปทุม
อยู่ว่าปีนะครับพ่ออ๋อขอบคุณครับ ของพ่อเลยครับไอ้อ๋อสวัสดีครับ ของไอ้เตี้ย ป๊าดมางามแถขออนุญาตสัมผัสได้บ่นอ ลูกตัวแรกงวดตัวนี้ ฮะลูกซีไว
ครับ
กี่ปีนะพ่อตัวนี้
10 เดือนครับ
10 เดือนให้หันหนาวด้วย นะครับ10 เดือนนะครับ โอ้พี่น้องครับงูหน่อย10 เดือนครับตัวนี้เนื้อหนังดีครับเม็ดสีแดงกระแสบตาเลยพี่น้องครับแดงเป็นมะขาม นะครับหนังดีนะครับ10 เดือน แดงเข้มเลยตัวนี้นะครับ
160,000ครับ
จะบาทก็ได้
16ครับ
16เนาะ160,000 บาทนะครับพี่น้องครับผลห้องไว้นะครับ คุดเขาตีเบอร์แล้วนะเนาะจดเอฟแล้วนะครับตัวนี้ เอาไปตัวต่อไปครับตัวอะไรอีก
แม่มาน7 เดือนครับ
แม่มัน7 เดือน ผสมตัวได้ไว้เนาะครับไอ้งดตัวนี้
KF31 ครับ
ผสม KF31 นะครับ ประกันท้องเลยเนาะ
ประกันท้องครับ
มันได้รู้ตัวอะไรงดตัวนี้
ตัวที่2ในท้องครับ
จะบาทครับงดตัวนี้
100,000ครับ
100,000 บาท เอานะครับ เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
062
062
192
192
1213
1213ไอยังครับ
นุ่นครับ
ไอ้นุ่นนะครับเนาะ ขอบคุณครับ มือนี้ว่าได้มาไปมือนี้ ไม่เป็นไหนคือบอกมา สวัสดีครับสวัสดีครับ มือนี้เพื่อนสีบอกนะครับ
ไอ้เบ้านะครับ
โทษนะครับ
ครับ
เอามาตัวไอ้มือนี้
สองครับ ตัวหนึ่งครับแม่ลูกครับ
ตัวนี้เป็นงวดตัวผู้ตัวเมียครับงวดตัวนี้ มันคือกระดูกโค้งสังไงใช่งวดตัวเมียได้เนาะ ตัวนี้ลูกตัวได้
CY
ลูกตัวไหนครับว่าตัวนี้
CY096 ครับ CY096
4 บาทถึง6
ครับผม
อายุกี่ปีแล้ววัวตัวนี้
อยู่ประมาณ16-17 เดือนนี่แหละครับ
17 เดือนหน่อยเนาะ
แม่น
ประมาณ17 เดือนครับพี่น้องครับกระดูกโค้งสางไงครับตัวนี้ครับ ลูกกระทบพินดูวาซินนะวัวตัวนี้ว่า
เป็นลูกกระทบครับ แม่มันครับ
จะบาทไอ้ตัวนี้
เปิดไว้130,000ครับ
เอานะครับอย่างอยากน้อยเด้อนะครับ
<laughs>
ห้องไว้ 130,000 บาทตัวนี้นะครับ
30,000
เอาให้เบิ่งกันครับนี่โค้งสร้างดีครับ อ่ะโอเคนะ130,000 บาทตัวต่อไปไอ้
แม่ลูกครับ
ตัวต่อไปแม่ลูกเนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวแม่ว่าตัวนี้นะครับ
แม่นครับ มัน
แม่เขาได้ลูกตัวอะไรแม่เขา
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับเนาะ
แม่นครับ
จะบาทครบนี่
เปิดไว้160,000ครับ
เปิดไว้160,000 บาทเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวคอยเบิ้งลูกเขาก่อนนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวโสดนะครับห้องไว้สวัสดีครับพ่อ160,000 บาท หมานะพ่อมือนี่ ผลต่อมา เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
098
098
171
171
5214
5214ไอ้ยังครับ
ซื้อนัดครับ
ไอ้นัดนะครับเนาะเอาขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ขอให้มันครับไอ้ คนหลายครับเนาะมือนี้เนาะไอ้เนาะ
อ้าวสวัสดีครับ
วันนี้มากับผู้ใดครับ
<laughs>
ของตัววันนี้
แม่นครับแม่น
อันนี้ผู้ใดนี่ สวัสดีค่ะใครคะ
แฟนครับ
ฮะ
<laughs>
ธรรมดาเนาะคนรอผู้สาวก็สวยนะครับมือนี้มาตัวมือนี้
เอามาตัวเดียวครับ
ยุบปอได้ก่อน
<laughs> อยู่ม.6 แล้วครับจะจบ
ม .6 แล้วโอ้ยขอโทษเอาด้วยป.5
ครับจะจบ
ป.6
<laughs>
เอานะครับมาเบิ่งต่อพี่น้องแต่บาทครับงวดตัวนี้
ตอนนี้ห้องไว้77,000ครับ
77,000 บาท
แมนครับ ห้องไหนต่อร่องไหนครับ ต่อร่องไหน
มันได้ลูกตัวแล้วครับงวดตัวนี้
ตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามในท้อง
แมนครับ
ผสมตัวได้ไปนอ
อันนี้โค้มโตครับโค้มโตน้ำบาน
คมตัวน้ำบ้าน
โค้มโตน้ำ
ติดทองไหมนี่ตัวทองไป
บ่ทันตรวจครับ
นั่นในตรวจเนาะ
มี ผสมได้3 เดือนแต่บ่ทันตรวจครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
061
061
158
158
5219
5219น้องยังครับ
ห้อยบอลครับบอลครับ
น้องปอนนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับ ตัวไหนพอตา จับบาทพอตรงสิ
37,500
37,500อันนี้ตัวผูนะพอเนาะ
โอ้โห
ครับ37,500ตัวไหนอีกพ่อ
ทุน
ตัวนี้เห็นไหมครับ เอาตัวนี้32,000 บาทตัวนี้นะครับตัวผู้นะครับ32,000 บาทครับพี่น้องครับ เอานะครับ มีสองตัวอยู่นะพอเนาะเอาเบอร์ติดต่อนะครับ
06
06
406
406
99
99
866
866 พ่อ
พอยา
นะครับพ่อคือบ่ลองหาว่าตัวแม่มาขายน้ำเนี่ย ผมถามเลยตัวหูตัวแม่ในขายดีอ่ะ อันนี้ขายไง
ทุกอย่างอะไร ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แต่ถึงร้อยเพิ่น
แล้วจะถึงห้อย เอานะครับขอบคุณครับไอ้บกวนแล้วนะครับ อันนี้ขายไหมครับนี่
ยังครับยังครับ
เอาพอได้ซื้อตี คือเห็นขอใบเขาเจ้าเบิ้งกันดอกโทษนะครับ
ครับผม
โอ้ย มันยังได้ขายบ่
ยันได้ขาย
ลูกตัวไหนครับงวดตัวนี้
ลูกซีไว้ครับ
ลูก CY096 นะครับเนาะ จะเดินเลยครับงวดตัวนี้
16 เดือนค่ายนี่ครับ
16 เดือนที่ฮอดนี่นะครับเนาะ ลูก CY ลำตัวยาวนะครับตัวนี้นะครับแข้งขาไงพี่น้องครับตัวนี้แข้งขาไงลำตัวยาวครับ เฮ็ด
145
ทายรอยสีหานะครับเนาะตะหนอกกับงามนะครับตะหนอกกับไงว่าบดพร้อมนะครับ แม่นครับ เอา จะบาทครับราคา
ตัวนั้น45,000ครับ
145,000 บาท
โอ้ ตัวนี้140,000ครับ
ตัวนี้140,000
<laughs> ว่าเป็นตัวนั้น
เอาตัวต่อไป ตัวไหนครับพี่นี่ตัวต่อไป
ตัวน้อยๆนี่45,000ครับ
ซื้อได้พ่ออ๋อรวมกันได้เป็น145,000 บาทตัวนี้คือ45,000
ครับ
เมื่อตัวนี้ไม่ได้ซื้ออยู่ป่ะพ่อ
เป็นแท็กซี่ตัวครับ
อันเป็นลำปีหายนะพ่อเนาะ นะครับต้นนั้นจะว่าขนหุ่มแล้วจะเป็นโดนแล้วหายแล้วนะครับตัวนี้
ไอ้สูง 45,000ครับ
45,000 บาทนะครับ ตอนนี้ครับจะเดินแล้วพ่องวดตัวนี้ จะเดินแล้วครับน้อง
7 เดือนครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ติดต่อ
092
092
594
594
9625ครับ
9625น้องยังครับ
โจ้ครับผม
น้องโจ้ โอเค เป็นหนังสือเรื่องว่าตัวนี้นะครับ น้องพ่อราคาแพงมาไหนเนาะเป็นเอาอยู่ โอ้หัวหลายคักพี่น้องครับ เดี๋ยวยางทั้งพี่ก่อน แต่บาทพอตาคมนี่ ฮะ
50
50ลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ตัวเมีย
ลูกตัวแม่เขาไว้50,000 บาทนะพ่อเนาะ เอาหน่อว่าห้องไว้50,000 บาทไม่ลูกคู่นี้นะครับ50,000 บาทนะครับ เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
เบอร์ติดต่อพอบ่จำบ่ได้อยู่น้ำลูกสาว
จำว่าได้เอาบอกกวนแล้วครับพ่อ กดลังผมหอดอยู่ครับแต่ว่าเมื่อกี้รถอันมา
นี่หลายดีว่า
อรุณสวัสดิ์ครับพ่อ
อรุณสวัสดิ์
ผู้ใดครับเนี่ย
หนาวหนาวท่านได้บอกน้ำก้นเดียวเลยล่ะว่าหลาย
มึงว่าหลายครั้งก็พอมือนี่
ว่าหลายครับ
มือนี้มาตัวพอมือนี่
บ่ได้ว่าพอมาสามตัว
เอามาสามตัว
ดีๆแม่ลูก
ตาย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  ไม่ลูกตัวผู้พ่อ
ตัวผู้ย่างดีเลย
ตัวผู้ย่างดี ลูกตัวผู้แม่นี่รู้ตัวแล้วพ่อ
ห้องไว้แม่แค่เจ็ดลูกสามตัวนี่ละล่ะ
ลูกสามตัวท้องว่างก็ท้องไหน
ท้องทับวันที่10เดือนนี้ละล่ะ
ทับวันที่10เดือนนี้เนาะพ่อเนาะ
เขาก็ทับ นี่ใบนี่หรอ
จะบาท
77,000
77,000 บาทนะพ่อเนาะ อ่ะลูกตัวผู้ครับคนทองว่า77,000 บาทตัวต่อไปได้พ่อ
แต่ดิ ว่าน้อยน้อยได้ล่ะว่าได้ปี8
จะบาทพ่อ
เดือนนึงดิ
ปี8 เดือน
เฉาว่าท่านได้เฉาท่านล้นเดียว
จะบาทพ่อตัวนี้
ตัวนี้70,000
ตัวนี้ของมา70,000
ครับ
เอานะพ่อเนาะ
สีดีหัวหลุน
ฮะ 70,000
70,000ละ
ต่อได้
ต่อได้
ห่วยพ่อเป็นแต่ว่าสบายแห้งเลยพ่อ
หนาวมันหนาวไหมล่ะมื้อนี้เป็นหนาวหนาวเร็ว
เดี๋ยวผมต้องรีบไปในห้างพอจะขาถ้าจะ2 เมตรก่อน เหมือนเหรอนะพ่อเนาะ
แม่นเบิดท่านเลย
เบอร์ติดต่อนะครับ
093
093
72
72
32
32
583
583พอยังครับ
ลุงหนวดลุงหนวด
ลุงหนวดนะครับ
ยิ้มใส่กล้องแกว่าก็ล่ะ <laughs> มื้อนี้บ่ออกว่าหนาวเลย
หนาวหลาย ผมกับหนาวมือนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ เห็นเพิ่งกำลังนับกันอยู่นี่ครับพี่น้อง
จักบาทเดียวงัวน้อยนี่นะ
คนซื้อไปแล้วพ่อของหัน37,500จะบาทพอตรงสิ พอมาสื่อว่าเพิ่งมาขาย มาสื่อเอาอย่างรออย่างต่อ งัวหลายๆให้คลิปยากไปนะครับไม่หมองยางเลยนะครับ จะบาทพอตัวนี้
6ครับ
มันนี่พอมาตัวครับพ่อ
มาตัวเดียวครับ
มาตัวเดียววันนี้แม่สาวทองว่างที่ไหนพ่องัวตัวนี้
แม่นท้องว่าง
แม่สาวทองว่าง
16 เดือน 16 เดือน
16 เดือนนะพอเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ก็พอ
46ครับ
46,000นะพอเนาะ
ครับ
46,000 บาทครับ เอาเบอร์ติดต่อได้พอ
081
081
964
964
7096
7096
ครับ
พ่อยังครับ
พ่อสันครับ
โอเคพอพระควรแล้วครับ
ครับครับ
จะบาทละตาตรงสิ
เดี๋ยวนี้ว่าเสียเงิน47อยู่เด้
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับพ่อ
ตัวแม่สีไว้สีไว้
ตัว โลกซีไว้บ่
สีไว้ใบเกิดก็มี
เอา ตาเสื้ออะไรกับพ่อ
มองเสียวเงิน47แล้วแต่ว่าก็สิลดได้อีกอยู่ดอก
เราได้อีก
มากันถือกัน
เขาทองไว้ 47,000นะครับตัวนี้คนว่าโลกซีไว้ให้เห็นเขาครับตัวนี้นะครับว่าหน่อยอยู่
สีไว้
นับ
อะไรยะ
47,000 บาท
หัว7 เดือนกว่า
งวด7 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อตา
081ครับ
081
054
054
5510
5510พ่อยังครับ
พ่อจันท่าครับ
พ่อจันทาอยู่มาไหนพ่อ
อยู่ อำเภอเมืองหมู่เด้เมืองกสิณหมู่เด้
กาฬสินธุ์นะพ่อเนาะเอาขอบคุณครับ เอามันยิ้มใจ ยิ้มใจแล้วก็ต้องมาครับ เอามาตัวไอ้มือนี่
เหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวโทษนะครับ
ครับผม
จะมาอะไรตรงสิ
ว่า35ครับ
35เนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้นะครับคนห้องไว้35,000 บาททองว่างไว้
ท้องว่างครับ
ทองว่าง ต่อได้ไว้ตัวนี้
ต่อได้ครับ
ต่อได้ได้เนาะ35,000 บาทเอาเบอร์ติดต่อได้
ครับผม 065
065
434
434
2186
3186ไอ้ยังครับ
เปียกครับ
ไอ้เปียกนะครับเนาะขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
จะบาทละพ่อตรงสิ
60พุ่นละครับหัวหน้า
60มันบ่พ่อ
ครับ
ตัวนี้ทองว่างพ่อยังไงตัวนี้
ว่างอยู่ครับ
ทองว่าง มือนี้มาตัวพอมือนี้
อะไรก่อ
เอามาจากตัว
มาตัวเดียวนี่แหละครับหัวหน้า
มาตัวเดียวห้องไว้60,000 บาท
ครับ
เอาคนว่าห้องไว้60,000 บาทครับตัวนี้ครับ อ้วนคักนะพ่อเนาะ
ครับ
หัวสาว
ว่าสาว
นะครับ เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
097
097
963
963
8698
8นะครับ
8698ครับ
8698พ่อเสียงพ่อ
พ่อคาวีครับ
อยู่จังหวัดใดครับนี่
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์นะพ่อเนาะ
ยัง ครับ
60,000 บาทนะพ่อว่าตัวนี้
ครับ
เอาพ่อ60,000 บาทครับพี่น้องครับ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผู้ใดนะครับอยากสนับสนุนหมูหันนะครับ ซอยนำแก้ปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์พี่น้องครับผมขาย CK Fort Mix พี่น้องครับผสมอาหารทำเทละ2สอนครับ สามารถติดต่อผมได้ครับเบอร์ 081 354 7077 ครับ นะพี่น้องครับพ่อได้มีเงินเดินทางมาให้คลิปพี่น้องเบิ้งครับนะครับทงนี้ YouTube บริเงินที่เก่าแล้วครับพี่น้องนะครับพ่อได้ค่าน้ำมันเดินทางให้คลิปพี่น้องที่นี่พี่น้องได้เบิ้ง นะครับ ติดต่อกันไปคลิปกันเลยครับพี่น้องเบอร์ 0813547077 พี่น้องครับติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดี ครับ